ซื้อ
ใช
เลขหนึ่งบางทีก็ห้าใบบางทีก็สิบใบนะครับแล้วแต่ความชอบมากน้อยนะครับผมแล้วก็จะมีเลขปิงปองด้วยนะครับจะเอามาให้ทุกๆคนดูนะครับว่าเลขปิงปองงวดนี้เลขอะไร
่ ค่ะ ค่ะ ใช
นะครับผ่ม
อ่าเดี๋ยวหลายคนคงดูใน YouTube ไปแล้วนะคะแล้วก็แชร์ลงเพจไปแล้วว่าปิงปองคืออะไรบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะก็ดีกว่านะเดี๋ยวเรามาดูดวง
ครับ
ไพ่ประจำวันเกิดกันดีกว่านะคะว่าในในวันที่สิบหกสิงหานี้เลยเนาะงวดเนี้ย
ครับ
ชาวผู้ที่เกิดวันอะไรมีโชคมีลาภมากกว่ากันนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับ
อ่ามา ดูตั้งแต่วันอาทิตย์ก่อนนะคะดูซิว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภได้
ครับ
บ้างไหมนะคะงวดนี้นะ
ครับ
อ่ามาค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะเพื่อไม่ให้ไลฟ์มันนานไปนะคะ
ครับ ครับ
อ่า โอเค
ครับก็ลองดูนะครับผมอยากให้ทุกคนมีโชคนะครับผม
จริงๆอ่ะ เท่าที่จะให้ฟันธงเลยนะเอ่อคนที่เกิดวันอะไรแล้วมีโชคมากกว่า มากมากเลยนะก็น่าจะ น่าจะอยู่ใน กลุ่มของวัน
วันพฤหัส
ไม่ใช่วันพุธเนี่ยแหละเพราะได้ไพ่สามเหรียญเป็นวันเดียวที่ได้ไพ่เหรียญนอกนั้นไม่ได้ไพ่เหรียญเลย
เย
เป็นวันเดียว้นะวันวันวัน วันอันนี้ด้วยวันจันทร์วันจันทร์ได้อัศวินถือเหรียญ
อืม
อัศวินถือเหรียญซะว่ามีแต่ number one คือวันพุธวันพิเดชเนี่ยได้สามเหรียญสามเหรียญนะคะมีโอกาสที่จะถูกมากกว่าวันอื่นนะวันพุธนะคะพี่เดชถูกทุกงวดอยู่แล้วขึ้นอยู่ว่าจะถูกกี่ใบถูกมากถูกน้อยเท่านั้นเอง
อืม ครับ ครับผม
นะแล้วก็ต่อมาเมื่อกี้วันอะไรนะวันจันทร์นะคะ
จันทร์
วันจันทร์ที่บอกว่าเป็นทะเบียนรถของตัวคุณเองนะคะวันทะเบียนวันทะเบียนรถก็จะมีวันอาทิตย์วันอังคารวันพุธแล้วก็วันศุกร์ นะคะที่จะเป็นทะเบียนรถได้แล้วซื้อแล้วก็น่าจะถูกนะคะโอเคค่ะ
ครับ
อ่า นะต่อมานะเอาอะไรก่อนดีคะโชว์ลอตเตอรี่ก่อนหรือว่าจะเป็นเลขของเพชรก้าก่อน
เลขปิงปองก่อนเลยครับผม
อ่ะแล้วลอตเตอรี่เป็นไฮไลท์ตอนสุดท้ายเนาะ
ครับผม
นะคะอ่ะมาปิงปองหยิบให้หน่อยติดเสื้อ
อ่าครับผมอ่ะ
นะคะเสื้อ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า
ค่อนข้างรัดรูป เดี๋ยวเอื้อมไปแล้วปริขาดยิ่งมันอ้วนอยู่ช่วงนี้
งวดนี้ นะครับน้องเพชรกล้าให้แนวทางเลขอะไรนะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่นะครับผม
อืม ใช่แล้ว
เอาละ ใครพร้อมแล้วขอหัวใจหน่อยครับผมอ่าใครพร้อมแล้วขอหัวใจหน่อยนะครับ
มา
เออ
ได้สีเดียวกันเลยนะเห็นไหมล่ะ
เออ
เออนะหมุนออกมาตอนแรกงงมากเลยสีเดียวกัน
อืม
อ่านะคะ อ่ะแคปไว้ค่ะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปหมุนปิงปองมาดูตรงนี้ได้นะคะ ห้าสี่กับห้าสองลองดูนะคะถ้าปิดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสี่สองสองสี่
ครับ
ถ้าปิดตัวนี้ก็จะเป็น ห้าห้า นะแล้วแต่นะจะซื้อสี่ห้าห้าสี่เพราะเป็นเลขบ้านพี่เดย์ด้วยนะคะ
ครับ
อ่าแล้วแต่สองห้าห้าสองก็ได้แต่เอาจริงนะ เลขสี่ห้าห้าสี่กับเลขสองห้าห้าสองตัวเลขบ้านบ้านนี้ที่ไลฟ์สดอยู่สี่ห้าทับอ่านะคะนะมีสี่ห้าหน้าสี่ห้าหลังเลยนะคะแล้วก็
ครับ
อันเนี้ยก็เพิ่งออกไม่กี่งวดเองนะสองห้าห้าสองเนาะทั้งคู่เนี่ยเพิ่งออกไปไม่กี่งวดนี่เองนะคะแต่ว่านานๆมาทีมันจะกลับมาใหม่ไหมเพราะฉะนั้นห้าสี่ก็เพิ่งออกไปไม่กี่งวดห้าสองสองห้าก็เพิ่งออกไปไม่กี่งวดแต่สี่สองสองสี่ไม่ได้ออกนานแล้วนะคะ
ครับ ครับ ไม่ถูกอย่าว่ากันนะครับ เป็นเพียงการแบ่งปัน
อันนี้พี่เดย์เลือกให้
นะครับเป็นเพียงการแบ่งปันเฉยๆนะ
เลือกให้จากในนี้นะคะเราคิดว่าลูกที่สองจะมาตรงๆมาห้าสองอ่ะ ปกติเลขน้องจะมาลูกแรกเนาะ
ครับ
เออลูกสองไม่ค่อยนะคะแล้วแต่นะ
ครับ
แต่จริงๆทอฝันเอาในนี้นะทอฝันกับคือทอฝันกับ คิดว่าไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบสองตัวทอฝันชอบสามตัวจริงๆคิดว่างวดเนี้ยน้องน่าจะให้สามตัว
ครับ
คือห้าสี่สองค่ะบอกเลย
ครับ
สองสี่ห้าห้าสี่สองกลับไปกลับมาแต่ว่าสามตัวเนี้ยมันจะไปอยู่สามสามตัวท้าย
หรือสามตัวหน้า
หรือสามตัวหน้าหรือสามตัวบนหรือสามตัวไหนก็แล้วแต่ อันนี้ไม่รู้ขนาดไอ้งวดที่แล้วที่น้องให้เจ็ดแปดกับห้าศูนย์น่ะออกเจ็ดแปดห้าสามตัวล่างอะค่ะลอตเตอรี่อะนะสามตัวล่างพี่เดชก็ถูกด้วยเจ็ดแปดห้า
ครับ ใช่ครับ
จำได้ไหมงวดที่แล้วทองฝันก็โดนด่าว่าให้แม่นตรงไหนไม่เห็นแม่นเลยมันจะไม่แม่นได้ไงเจ็ดแปดห้าศูนย์ศูนย์ก็คือตัดทิ้งใช่ไหมคะศูนย์ก็คือศูนย์ไม่มีเป็นช่องว่างเจ็ดแปดห้า แล้วออกเจ็ดแปดห้าล่างอะค่ะ เนาะบอกว่าบางคนบอกน้องไม่ให้อ้าวก็คุณไปซื้อแต่ใต้ดินอะคุณไม่ซื้อลอตเตอรี่อะเนาะก็บอกว่าน้องไม่ได้ให้เนาะคนซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกสิคะ
ครับเราให้
ก็มีคนถูกเยอะด้วยนะไม่ใช่ว่า
เรา
ไม่ใช่ว่าเออคนจะ
เราให้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอ่รี่เท่านั้นนะครับผม
ใช คนไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกสินะคะ
อ่าอ่าครับ แค่สามเลขนี้นะครับ
เออนะแต่ทอฝันชอบสามตัวมากแล้วคิดว่าน้องจะให้สามตัวเหมือนงวดที่แล้วแต่ต้องภาวนาหนึ่งสี่ห้าใบหนึ่งก็ได้ห้าสองใบหนึ่งสองห้าใบหนึ่งก็ได้สี่สองใบหนึ่งสองสี่ใบหนึ่งทอฝันชอบเลขอะไรชอบมาเลยสามเลขนี้ค่ะ
เอาละ ครับ
แล้วตัวกันนะคะตัวกันก็ตามนี้ค่ะ หกสี่เก้าสี่หกสองเก้าสองเจ็ดสองเจ็ดห้าค่ะ ถ้าเป็นเบิ้ลชอบเบิ้ล ก็อาจจะเบิ้ลห้าห้าก็ได้นะคะเบิ้ลห้าห้าแต่ทอฝันไม่ได้เขียนไว้เพราะมันมีอยู่ในนี้แล้วไง
ครับ
นะคะก็ หกหกเจ็ดเจ็ดเลยค่ะถ้าชอบศูนย์ก็ศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์สี่ค่ะ
ครับ
ถ้าใครชอบเล่นสามตัวข้างล่างเลยค่ะ ห้าสี่สองหกสี่สองเก้าสี่สองหกห้าสองเก้าหกสองเก้าห้าสองหกห้าสี่เก้าห้าสี่แต่ว่าชอบสุดๆคือที่วงไว้ค่ะ
ครับ
มีสี่ชุดนะเลขสามตัวมีสี่ชุดแต่ชอบสองชุดแรกมากกว่าห้าสี่สองชอบมากเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามาจากเลขปิงปองนะห้าสี่สองนะคะห้าสี่กับห้าสองใช่ไหมคะก็เป็นห้าสี่สอง นะคะอ่า เลขกันมาจากไหนไม่บอกค่ะ นะเลขกันเลขหกมาจากไหนในปิงปองไม่จริง ไลฟ์กระตุกเป็นจังหวะ จังหวะชาชาชาหรือจังหวะอะไรคะ นะคะ
ชาชาทารัก
ชอบฮะโอ้ยเบอร์ค่ะกล้องซูมเข้ามาอีก
แรกๆห้าสี่นะครับผม ห้าสี่
แปดห้าสี่
สี่ห้าครับผม
ห้าสี่ห้าโอ้ไม่แน่นะวันพระอาจจะเลขหามเลขหาบเลข
นะ เลขที่สองครับผม
ห้าสี่ห้าห้าห้าสองโอ้ยนี่ปิงปิงปองเลยนะคะ
ห้าสองนะครับ แล้วก็สองห้าครับผม
สองห้า
นะ เลขที่สามที่ชอบมากครับชอบมากชอบที่สุดนะครับเจ็ดหกครับผม เจ็ดหกนะครับเจ็ดหกแล้วก็หกเจ็ดนะครับเป็นเลขของคุณลุงแถวบ้านผมนี่เองนะครับ
อ๋อที่เพิ่งผ่านวันเกิดมาไม่นานนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ทราบไม่ทราบครับ เลขสี่เก้านะครับสี่เก้า แล้วก็เก้าสี่นะครับเก้าสี่
จดด้วยนะทุกคนอย่าฟังเพลินนะจด
เลขต่อไปครับชอบมากชอบมากที่สุดเหมือนกันนะครับ ห้าเก้านะครับห้าเก้า เก้าห้า เก้าห้านะครับ เลขต่อไปครับเลขท้ายรถผมเองนะครับ ห้าหกนะครับ
อ๋อนี่ไงที่บอกว่าจะถูก
ห้าหก
เลขรถตัวเองอะ
แล้วก็หกห้านะครับซื้อมาเยอะครับซื้อมาเป็นปึกเลยนะครับหกห้า และต่อไปครับแปดห้า นะครับแปดห้า ห้าแปด ห้าแปด ต่อไป หกแปด หกแปด แปดหก เก้าแปด เก้าแปด แปดเก้า นะครับ ต่อไป สองแปด สองแปด แปดสอง นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง สองหนึ่ง สองเก้า สองเก้า เก้าสอง สองหก นะครับสองหก หกสอง เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด
จดทันไหมคะ
เจ็ดห้า ห้าเจ็ด และ the last
อ่าเดี๋ยวลาสักทีนะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อ่ามีอยู่นี่ที่ทอฟันเขียนด้วยนะ
ครับผม อ่า